รายการค้าวันที่ สิบแปด มกราคม บริษัทมิสเตอร์อิงนำส่งสินค้าที่สั่งไว้คือหมึกเครื่องถ่ายเอกสารจำนวน สาม หลอด หลอดละ แปดพันห้าร้อย บาท มาส่งพร้อมส่ง ใบ พร้อมส่งใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่ แปดสามสี่หนึ่ง มา จะทำรายการที่ระบบซื้อนะคะ เข้าที่ Workflow ซื้อเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ เอฟ สาม เพิ่มนะคะ แก้ไขวันที่เป็นวันที่ สิบแปด มกรานะคะ ผู้ขายค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ บริษัท มิสเตอร์ อิง ค่ะ ทำการค้นเอกสารใบ พี โอ นะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ ค้นระบุเป็นใบนะคะ เลขที่ภายในค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ จะลิงก์มาให้นะคะ กดโอเคค่ะ ใส่เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ จะขึ้นมาให้นะคะ เป็นเดบิต ซื้อเชื่อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ภาษีซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ระบบจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ไม่ต้องการพิมพ์ค่ะ ถ้าไม่ต้องการบันทึกต่อ เอส ออกได้เลยค่ะ